องศาตัวนะ ให้เรายืนหันหน้าไปทางเดียวกันกับ กับถนนนะครับ ก็คือหันข้างเข้ากับหมาย หรือปลาที่เราจะยิง เป้าที่เราจะยิง แล้ว ส่งออกไปในลักษณะแบบนี้ นะครับทำไมผมถึงต้องเอียง กรณีแรกเลยนะครับ อาจจะมีผลในการทำให้เรายิงแม่นขึ้นเล็งง่ายขึ้น อันนี้อาจจะมีผลแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามีผลแน่นอน สอง ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการ อ่าเขาเรียกอะไรนะ การส่งแรงของยาง เนาะ ทำให้เราแบบเอื้อมให้ได้สุดแขนขึ้นเนาะเอื้อมได้สุดแรงของยางที่เรายืดไว้อะมันจะส่งออกได้แรง ดีกว่าเรายืนแนวตรง ถ้ายืนแนวตรงหา ในลักษณะแนวตรงอย่างเงี้ย เวลายืดออกไปอ่ะมันยืดได้สั้นถูกไหม อ่าถ้าไม่เชื่อทุกคนลองทำดูนะ มันยืดได้สั้นแล้วเวลาการส่งอ่ะถ้าเป็นมือใหม่ จะจับจังหวะได้ยากมาก